สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเกมอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนหน่วยที่ 8 เรื่องข้าวนะคะ วันนี้เด็กๆ อยากรู้ไหมเอ่ยว่าครูเกมมีสาระดีๆอะไรมาฝากเด็กๆคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะครูเกมจะสอนเด็กๆเรื่องชนิดของข้าวค่ะ ว่าข้าวมีกี่ชนิดและมีชนิดอะไรบ้างนะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะครูเกมมีคำคล้องจองเรื่องข้าวเอ๋ยข้าวสุกนะคะ มาให้เด็กๆได้ท่องกันนะคะ ไปท่องกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคำคล้องจอง ข้าวเอ๋ยข้าวสุกนะคะ เรามาท่องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้าวเอ๋ยข้าวสุก พระคุณของข้าว ดุจดาวท้องฟ้า เลี้ยงพวกเรามา แต่เล็กเติบใหญ่ ชาวนาถือคันไถ วัวควายคู่ใจ สุมกลางแดดไฟ เพื่อได้ข้าวเอ๋ย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้ท่องตามครูเกมกันหรือยังคะ เด็กๆ อย่าลืมย้อนกลับไปท่องตามครูเกมด้วยนะคะ แล้วเรามาเรียนรู้ชนิดของข้าวกันเลยค่ะไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆ เคยสงสัยไหมคะว่าข้าวที่เรารับประทานนั้นเป็นพันธุ์อะไรและมาจากไหน และเป็นชนิดอะไร ถ้าเด็กๆ อยากรู้มาฟังครูเกมนะคะครูเกมจะอธิบายให้ฟังค่ะว่าข้าวมีกี่ชนิดมีกี่พันธุ์นะคะ แต่ในที่นี้นะคะครูเกมจะขอแบ่งเพื่อความเข้าใจง่าย เราสามารถแบ่งชนิดของข้าวนะคะ ออกเป็น 4 ประเภทใหญ่ ๆ นะคะ ได้แก่ข้าวหอมมะลิค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียว และข้าวเพื่อสุขภาพ และข้าวขาวนะคะ เด็กๆ มี 4 ชนิดค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละชนิดมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ชนิดแรกนะคะก็คือข้าวหอมมะลิค่ะ ข้าวหอมมะลินะคะจะมีลักษณะเรียวยาว มีกลิ่นหอมคล้ายใบเตย นิยมหุงกันอย่างแพร่หลายนะคะ กลิ่นหอมชวนรับประทานมากๆเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ต่อมาก็คือข้าวเหนียวนะคะ เมล็ดพันธุ์จะมีลักษณะเรียวยาว แต่ว่ามีสีขาวขุ่นนะคะ เมื่อหุงหรือว่านึ่งสุกแล้วนะคะ ก็จะเกาะตัวกันเป็นเหมือนกาวนะคะ และคนก็เลยนิยมเรียกว่าข้าวเหนียวค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นข้าวขาวนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้าวขาวที่ปลูกกันอยู่โดยทั่วไปนั้นก็จะมีหลายพันธุ์นะคะ เช่น ข้าวเสาไห้ ข้าวกอเดียว ข้าวเหลืองอ่อน หรือข้าวปลาทิวนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วคนทั่วไปนะคะ มักจะเข้าใจผิดนะคะ เด็กๆ คิดว่าข้าวขาวเนี่ยมันคือข้าวเสาไห้นะคะ แต่จริงๆแล้วพันธุ์ข้าวเสาไห้ก็คือข้าวชนิดหนึ่งของข้าวขาวนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้าวเพื่อสุขภาพค่ะเด็กๆ คือข้าวที่ยังไม่ผ่านการขัดสีนะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะว่ามีสารอาหารครบถ้วนมีกากใยสูงนะคะ เช่นข้าวกล้อง ข้าวหอมมะลิแดง และข้าวไรเบอรี่เป็นต้นนะคะ เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมไปหาซื้อมารับประทานกันได้นะคะ เพราะว่ามีประโยชน์มากๆนะคะ และช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตได้แข็งแรงด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆก็คือข้าวเปลือกค่ะ ข้าวเปลือกนะคะมีลักษณะแข็งสีน้ำตาลหรือว่าสีเหลืองทองนะคะห่อหุ้มจะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็จะมีขนอ่อนๆนะคะ รอบๆเปลือกเป็นเมล็ดข้าวที่ได้จากการนวดที่ยังไม่เอาเปลือกออกนั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะครูเกมมีตัวอย่างข้าวมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะว่า ข้าวอันไหนนะคะ คือข้าวเปลือกและข้าวอันไหนนะคะ คือข้าวหอมมะลิและข้าวอันไหนคือข้าวเหนียวนะคะ มันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ชนิดแรกนะคะ เขาเรียกว่าข้าวหอมมะลิค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นเมล็ดข้าวหอมมะลิไหมคะ มันจะมีลักษณะเรียวยาว สีใสๆใช่ไหมคะ ถ้าเป็นแบบนี้เรียกว่าข้าวหอมมะลิค่ะเด็กๆ ที่คนเรานิยมนำมาหุงรับประทานในทุกๆวันนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวจะมีลักษณะเม็ดเรียวยาวเหมือนกัน แต่ว่าสีแตกต่างกัน เด็กๆเห็นไหมคะว่าสีข้าวเหนียวนะคะ จะมีลักษณะสีขาวขุ่น และสีเข้มกว่าไม่เป็นสีขาวใสเหมือนกับข้าวหอมมะลินะคะ และสุดท้ายก็เป็นข้าวเปลือกนั่นเองนะคะเด็กๆ และนี่คือลักษณะของข้าวเปลือกนะคะ จะมีสีน้ำตาลหรือว่าสีเหลืองทองนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ สังเกตไหมคะว่า เมล็ดข้าวเปลือกเนี่ยจะมีขนหุ้มอยู่นะคะ ข้าวเปลือกสามารถทำให้เด็กๆระคายเคืองต่อผิวได้นะคะเด็กๆ
เด็กๆ คะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เด็กๆ ได้รู้จักชนิดข้าวนะคะ แล้วก็ประเภทของข้าวลักษณะของข้าวว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เด็กๆ ได้ความรู้ไปเยอะแยะเลยนะคะ และครูเกมก็ดีใจมากค่ะที่เด็กๆ ตั้งใจเรียนและเป็นเด็กที่น่ารักของครูเกมนะคะ แต่เด็กๆ อย่าลืมนะคะว่าเด็กๆ ต้องทำใบกิจกรรม ในหนังสือที่ครูนิดได้แจกให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพเวลาออกไปข้างนอกให้สวมแมสนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ